สวัสดีนะคะ รีวิวสก๊อตหญิงค่ะ รหัสนี้เลยนะคะอ่ะไปค่ะ นะ เรามาดูกันพี่จ๋า ตัวนี้นะสก๊อตหญิงเบอร์ 1 เกรด A ไซส์ปกติค่ะพี่ ไซส์ปกติเบอร์ 1 เกรด A นะคะ 45 กิโลจำนวนน่าจะได้ประมาณ 250 ตัวบวกลบ ได้แบรนด์เยอะค่ะนะคะ American Eagle Old Navy H&M Hollister
บูส Hollister American Eagle
American Eagle นะคะ ได้แบรนด์เยอะ
Express
Express Jeans Bruce Georgia Gap คือแบรนด์มีปนอยู่แล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ากระสอบลูกไหนออกแบรนด์มากน้อยกว่ากันนะคะ แต่ตัวนี้งานเบอร์ 1 พี่จ๋างานเบอร์ 1 สวยทุกตัวค่ะอู้แบบนี้ลูกค้าถามเยอะมาก
มีวูด
แล้วก็จะมีพวกแบรนด์ลีวายก็มีนะ Sonoma คือแบรนด์เนี่ยแล้วแต่กระสอบเราไม่สามารถตอบได้นะคะ Abercrombie
อาเบอร์คอมเบีย
ขึ้นอยู่กับกระสอบนั้นๆนะพี่นะ สีสดสภาพดีงานสวยงานใหม่มากค่ะ กระสอบเบอร์ 1ไม่ผิดหวังพี่แล้วราคาคือถูกมากนะคะ ราคาถูกมาก พี่ๆท่านใดที่ต้องการให้รีดเพิ่มแจ้งได้เลยค่าบริการในการรีดเล็กน้อยค่ะ พี่ไม่เสียเวลาในการทำผ้านี่ตัวนี้ H&M นะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีแก๊ปด้วยนะ มาแบรนด์เยอะพี่จ๋าแบรนด์เยอะนะคะ
นี่
แบบมีวูดลูกค้าถามเยอะแบบมีวูดอ่ะ
ผ้ายังใหม่
สีสดมากค่ะสีสด
สีสด
สภาพดีมากนะคะ กระสอบเบอร์ 1หนูบอกเลยไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง สวยตั้งแต่ตัวแรกยันตัวสุดท้ายค่ะ แล้วคือพี่เปิดมานะ พี่ขายได้ทุกตัวในกระสอบ นะคะรีวายเห็นไหมหนูบอกแล้วว่า
รีวายนะครับ
คือแบรนด์ที่หนูพูดเนี่ย มันมีทุกกระสอบเลยพี่ มีทุกกระสอบเลย ขึ้นอยู่กับว่า
ตัวนี้ลีนะครับ
ลีเห็นไหม ขึ้นอยู่กับว่ากระสอบลูกนั้นแก๊ป
แก๊ปครับ
จะออกแบรนด์มากน้อยแค่ไหน
โอเนวี่ครับ
นะคะ แต่แบรนด์ที่หนูมอสซิโมแบรนด์ที่หนูพูดคือมีทุกกระสอบเลย Old Navy นะคะ
มิซูโม โอเนวี่
สีสดเนาะ Hollister ไหม American Eagle ค่ะ
วินเทจ Boyfriend American Eagle นะ สัญลักษณ์
American Eagle ค่ะ ท่านใดสนใจรหัสนี้นะ คะ
American Eagle
รีบแคปแล้วแจ้งน้องแอดมินทางไลน์นะพี่นะ หรือทางเพจ Facebook ได้เลยไลน์หรือเพจ Facebook ของทางร้านได้เลย สีสดสภาพดีงานสวยค่ะ
อาริโซนานะ
อาริโซนา
งานวินเทจนะ American Eagle วินเทจ
วินเทจสไตล์วินเทจสองกระเป๋าไง แอลบีนค่ะ
LL
แบรนด์เยอะจุใจพี่จ๋า
โอเนวี่
เปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้นเลย เปิดกระสอบแบบไหนได้แบบนั้นเลย พี่ๆท่านใดอยากจะให้รีดเพิ่มแจ้งได้เลย ค่าบริการในการรีดถูกมากค่ะพี่หาไม่ต้องส่งร้านข้างนอกเลย หนูบอกเลยว่าจบครบที่ภูษิตาค่ะ เรารีดเองที่ร้านนะคะ ลูกค้าของไปถึงนะ
โอเนวี่
พี่ขายได้เลยไม่เสียเวลาในการทำผ้าพี่ไม่ต้องมาเสียเวลาติดกระดุม ไม่ต้องมารีดอะไรอย่างนี้นะคะ คือเราทำเสร็จสับปุ๊บไปถึงพี่ขายได้เลยค่ะ ขายอย่างเดียวนะคะ เรื่องรีดนะคะ เรื่องรีด ให้เป็นหน้าที่ของเรา เปิดกระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลยนะคะ เปิดกระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นเลย ได้ทุกอย่างได้ทุกแบบได้ทุกตัวที่อยู่ในกระสอบค่ะ
บางตัวเป็นกระดุมมุกนะครับ สวย
กระดุมมุกค่ะ
กระดุมมุกอีกแล้วนะครับ สองกระเป๋า
สีสดมากค่ะพี่ สีสดสภาพดีมากเลย สีสดสภาพดีมากเลยดูดิ
บางตัวมีฮูดนะ
สีสดผ้าใหม่มากพี่ ไม่ผิด หวังค่ะ
American Eagle นะครับ
ไม่ผิดหวัง
โมซูโม่
แชป
ครับ
แบรนด์เพียบ
แบรนด์เยอะครับเป็นคอจีนนะก็มีนะสวย
ลูกค้าถามเยอะ หลักๆนะคะ จะออกแขนยาวมาก
ตัวนี้รีวายนะรีวายแล้วเป็นกระดุมมุกด้วยนะครับ
รีวายมาอีกแล้วค่ะ กระดุมมุก2กระเป๋าค่ะพี่ค่ะ
กระดุมมุกด้วยนะ
สุดยอด หลักๆนะ จะออกแขนยาวเยอะกว่าค่ะ แขนยาวจะออกเยอะกว่านะคะ คือแขนสั้นเนี่ย น้อยมากค่ะพี่ค่ะ น้อยมากสัดส่วนประมาณสัก 1% นะคะ ในกระสอบ ส่วนใหญ่ก็จะออกแขนยาวมากกว่า อ่ะต่อเลยค่ะพี่โก้ค่ะ
ครับ
H&M ปะ
ใช่
H&M ก็ได้เยอะนะ
ฮูดนะ ออยอยู่เปล่า American Eagle นะครับ
พี่ออยคะพี่ออย จำนวนนี้น่าจะไม่แพ้กันนะ ในแต่ละอัน
สีสดมากนะ
สีสดมากเลย
ใหม่ๆนะครับ
รีบแคปมาเลยพี่จ๋ารหัสนี้รีบแคปมาเลย หมดแล้วก็รอนานนะคะ แบรนด์ดังๆออกเพียบเลยนะโอ้โห โอเนวี่ค่ะ ตัวนั้น by โอเนวี่นี่งานป้ายห้อยมา deadstock มา
ใช่ครับ
สีโคตรสดอ่ะ
สีสดๆเลย เนี่ย
ไซส์ก็ถือว่าเป็นแบบ
โอเนวี่
normal size นะคะพี่ขา ไซส์ปกติทั่วไป
มีเป็นฮูด
แก๊ปไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ DP American Eagle ได้เยอะเนาะ
เยอะเยอะ
แล้วงานคือที่สำคัญคือออกผ้า cotton ไง ผ้า cotton
ใช่เป็นผ้า cotton ใช่
ผ้า cotton คือมันใส่สบายมันไม่ร้อน
นี่อะไร Mountain Blue Mountain
Mountain ค่ะ Blue Mountain ดูดิ
สวยนะลายนี้นะ
cotton คลาสสิกมากอ่ะ
ลายคล้ายๆผ้าขาวม้า
แบรนด์แบบ American Eagle อีกแล้ว แบรนด์คลาสสิกมากเลย Forever 21
ใช่
แบรนด์ดังนั้นเลยอ่ะ
กระดุมมุกครับ ทอมมี่ครับ
โอ้โห ทอมมี่
โอเนวี่
Old Navy สุดยอดโอ้ยตัวนี้งานปักไหม
ตัวนี้น่ารัก เป็นงาน
มีแบบ accessory ด้านหน้า สวยสวยโอ้นี่ดูดิ
นี่ก็เหมือนกัน Forever 21
Forever Forever นี้บ้านเรามีนะคะ
สวยนะโอเนวี่
Old Navy เออผ้าแบบพี่โก้ผลักไปด้านนี้หน่อยได้ไหม
นี่
พี่ๆท่านใดสนใจอยากจะให้รีดเพิ่มแจ้งได้เลยนะคะ ค่าบริการในการรีดเล็กน้อยนะคะ
น่ารักนะแขนสั้น
ไปถึงปุ๊บนะพี่พร้อมขายไม่เสียเวลาในการทำผ้านะคะ
กึ่ง
โอเค มารหัสนี้นะคะ รีบแคปให้ไว รีบแคปให้ไวอ่ะสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ